สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กิจกรรมวันหยุดของพลอยชมพูนะคะ ก็คือการมาปลูกไผ่นั่นเองค่ะ ต้นไผ่นี้นะคะ คุณยายเป็นคนปลูกค่ะ น้องพลอยมีหน้าที่เอาต้นไผ่มาวางไว้บริเวณหลุมที่คุณยายขุดไว้นะคะ คุณยายบอกว่าความเชื่อจะให้คนเฒ่าคนแก่คนที่มีอายุเยอะค่ะ เป็นคนปลูกนั่นเอง ส่วนเด็กๆก็มีหน้าที่แค่ช่วยเหลือคุณยายนะคะ เอามาวางไว้ค่ะ บรรยากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ ในช่วงเช้าประมาณ เก้าโมงเช้าค่ะ นี่ค่ะ หน้าที่ของน้องพลอย ไผ่นี้นะคะ เรียกว่าไผ่ซางมนค่ะ พื้นเพมาจากภาคเหนือนะคะ ค่ะ เอามาปลูกกันดินค่ะ บริเวณนี้เป็นห้วยแก้วค่ะ เป็นที่นาของบ้านของเราเองนะคะ บริเวณริมห้วยแก้วค่ะ บ้านผือหมู่สิบเอ็ด หมู่สิบห้าค่ะ กิจกรรมนี้นะคะทำให้น้องพลอยค่ะ มีการได้ออกกำลังกายนะคะ การทรงตัว ได้ใช้พลังค่ะ ในช่วงเช้าเนี่ยค่ะ การทรงตัว ช่วยเหลือคุณยายนะคะ สนุกมากเลยค่ะ กิจกรรมนี้ กิจกรรมวันนี้ปลูกต้นไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องพลอยมานั่งริมห้วยค่ะ รับลมเย็นๆค่ะ